เมนูวันนี้นะครับเป็นหมึกผัดไข่เค็มนะครับผม ทำง่ายมากครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเลยครับ เริ่มด้วยผสมน้ำซอสไข่เค็มก่อนนะครับ ใช้ไข่แดงเค็ม สามลูกนะครับ พริกเผาครับ หนึ่งช้อน ผงปรุงรสครับ น้ำตาลทรายครับ ซีอิ้วขาว ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็น้ำเปล่า คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ติดเตาครับ ใส่น้ำมันพืชครับผม เสร็จแล้วใส่กระเทียมลงไปครับ เดี๋ยวเจียวกระเทียมให้หอมสักครู่นะครับ ใส่หมึกลงไปครับ พอหมึกเริ่มสุกแล้วนะครับ ใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้ครับ เสร็จแล้วใส่หอมหัวใหญ่นะครับลงไป เดี๋ยวผัดให้หอมหัวใหญ่สุกสักพักก่อนนะครับ เติมน้ำปลาอีกนิดนึงนะครับ ขึ้นช่ายกับต้นหอมลงไปนะครับ ใส่พริกซอยลงไปครับ เดี๋ยวชิมดูนะครับ รสชาติโอเคแล้วครับ ตักใส่จานเลยครับ เสร็จแล้วครับหมึกผัดไข่เค็มนะครับ